나랑 이 녀석이 사이좋아 보인다고? 말도 안 되는 소리.
<laughs> 그렇게 말해도 항상 잘 챙겨주잖아.
เอาละครับสวัสดีเพื่อนๆแฟนๆ Counterside ทุกคนด้วยนะครับสำหรับของมันต้องมีในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคิวของ Yuna Springfield นะครับเป็นตัวละครที่ออกมานานแล้วนะครับแต่ว่ามี mechanic ที่น่าสนใจเหมาะแก่การสะสมมากๆเลยนะครับด้วยความที่น้องเนี่ยสามารถที่จะเผาศัตรูเป็นเปอร์เซ็นต์ของเลือดนะครับนั่นหมายความว่าไม่ว่าศัตรูจะเลือดเยอะแค่ไหนนะครับก็สามารถที่จะโดนเผาเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดต่อวินาทีได้นั่นเองนะครับอีกทั้งเป็นตัวละครที่มี damage ในตัวเองแล้วก็มีความถึกนะครับเพราะงั้นคุณผู้ชมควรที่จะมีตัวละครนี้ไว้ และเป็นตัวละครที่ดียังไง เดี๋ยวเรามาคุยรายละเอียดกันในคลิปนะครับผมเราก็มาเริ่มที่สกิลเลยแล้วกันนะครับสำหรับสกิลนะครับเขาจะพูดถึงเลลี่ก่อนนะครับหลังจากที่เลลี่โจมตีครบ 5 ครั้งเลลี่จะโจมตีไปใส่ศัตรูที่ไกลที่สุดนะครับและจะสร้าง debuff ลด ATK และ Speed ลง 30% 5 วินาทีนะครับเรียกได้ว่าแค่สกิลนี้ก็ว้าวแล้วนั่นเองนะครับสำหรับสกิล passive นะครับยูนะจะเกิดมาพร้อมกับเลลี่นกไฟนั่นเอง และยูนะจะสร้างอาณาเขตขึ้นมารอบๆตัวเธอนะครับซึ่งถ้าหากว่าศัตรูเข้ามาในบริเวณนี้เนี่ยเขาจะเสียเลือด 2%ต่อวินาทีนะครับนี่เป็น mechanic ที่ผมพูดถึงนะครับเพราะว่ามันทำให้ยูนะเนี่ยสามารถที่จะ burn ศัตรูประเภท tank striker ได้อย่างรวดเร็วเลยนั่นเองนะครับเพราะว่าไม่ว่าคุณจะเลือดเยอะแค่ไหนนะครับคุณก็โดนโจมตีเป็น 2%ของเลือดอยู่ดีนะครับและ mechanic นี้นะครับจะมีประโยชน์มากๆต่อบอสบางตัวใน PVE นะครับยกตัวอย่างเช่นบอสเลตัวนี้นะครับเลือดของเขาเนี่ยเยอะมากเลือดเยอะเป็นบาร์โค้ดเลยนะครับซึ่งถ้าหากว่าเอาตัวละครมายิงเนี่ยอาจจะต้องใช้ damage ที่เยอะมากๆ เพื่อที่จะลดเลือดบอสนะครับแต่ถ้าหากว่าคุณมี Yuna Springfield นะครับอย่างที่บอกเลยไม่ว่าเลือดจะเยอะแค่ไหน ก็โดนเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดอยู่ดีนั่นเองนะครับอันนี้พอที่จะเห็นภาพแล้วใช่ไหมครับว่าตัวละครนี้มันดียังไงนะครับแต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าความสามารถ burn เลือดนี้ไม่สามารถใช้กับบอสบางตัวได้นะครับ อย่างเช่นบอส raid boss อะไรแบบนี้นะครับ หรือว่าบอสประจำแบบพวกดันที่เป็นบอสพิเศษนะครับ จะไม่สามารถใช้ mechanic นี้ในการ burn ได้นะครับ และความสามารถในการ burn ไม่สามารถใช้กับยานได้นั่นเองนะครับ ก็ที่จะบอกก็คือเราสามารถที่จะใช้ burn เป็นเปอร์เซ็นต์เลือดได้ แต่ว่าไม่สามารถใช้ได้กับบอสทุกตัวนั่นเองนะครับ ลืมบอกไปนะครับว่าการเผาเลือด 2%เนี่ย มันจะเผาตัวยูนะเองด้วยนะครับ นั่นหมายความว่ายูนะก็เลือดลดเหมือนกันนะครับ แต่ยูนะก็จะสามารถฮิลตัวเองได้ 3%ต่อวินาทีด้วยนั่นเองนะครับ ผมเป็นข้อแลกเปลี่ยนนะครับ ก็คือเลือดของตัวเองจะลด 2%ต่อวินาทีนะครับ แต่ว่าในขณะเดียวกัน ยูนะเองก็ได้รับผลการฮิล3%ต่อวินาทีมาหักล้างนะครับ แต่เงื่อนไขของการฮิลนี้เนี่ยคือเราจะต้องมีเลลี่อยู่ในสนามนะครับ ถ้าหากว่าเลลี่ตายไปเนี่ยก็จะไม่สามารถฮิลได้นั่นเองนะครับ และในกรณีที่เลลี่ตายไปนะครับ เขาจะฟื้นกลับมาอีกครั้งหนึ่งภายใน 5 วินาทีนั่นเองนะครับสำหรับสกิลนี้ถ้าอัพจนขึ้น level 5นะครับ ในกรณีที่เลลี่ตายนะครับ จะมอบ buff ให้ยูนะดังต่อไปนี้ยูนะจะลด damage ที่ได้รับลง 50%นะครับ ก็คือถึกขึ้นครึ่งหนึ่งเลยนั่นเองนะครับ และความสามารถในการ heal จากสกิล special และ ulti จะ heal แรงขึ้น 50%เป็นเวลา 5 วินาทีนั่นเองนะครับผม มาที่ Special Skill นะครับสำหรับ Special Skill เนี่ยก็จะเป็นการโจมตีออกไปข้างหน้า เป็นการโจมตีหมู่นะครับ ซึ่งการโจมตีนี้จะส่งผลให้ศัตรูโดนล้าง buff นะครับและจะไม่สามารถรับ buff ใหม่ได้เป็นเวลา 6 วินาที ซึ่ง buff ตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะใช้ล้าง buff อมตะบางอันได้ด้วยนะครับ อย่างเช่นตัวละครทหารเวโรนิก้านะครับที่เขาจะมี buff อมตะเนี่ยถ้าหากว่า Yuna Springfield ใช้สกิลล้าง buff เนี่ยก็จะทำให้เวโรนิก้าออกจากสถานะอมตะทันทีเลยนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าเป็นสกิลที่โจมตีและยังมีประโยชน์มากๆเลยนะครับสามารถใช้ในการล้าง buff ได้อีกต่างหาก และหลังจากใช้สกิลนี้นะครับยูนะจะทำการ heal เลือดตัวเอง 20%ในกรณีที่มีเลลี่อยู่ในสนามนั่นเองนะครับและถ้าว่าคุณอัพสกิลนี้ขึ้น level 5นะครับหลังจากใช้สกิลเสร็จยูนะจะได้ buff damage reduction หรือว่าลด damage ที่ได้รับลง 15%เป็นเวลา 8 วินาทีนะครับซึ่งถ้าหากว่ามีเลลี่อยู่ในสนามเนี่ย buff ตรงนี้จะคูณ 2 ก็คือเป็น 30%นั่นเองนะครับผมโอ้โหมีทั้ง heal มีทั้ง buff ลด damage นะครับแหมครบเครื่องเกิน มาที่สกิล ulti นะครับสกิล ulti เนี่ยยูนะจะโจมตีกว้างไปข้างหน้านะครับทำ damage ใส่ศัตรูทั้งหมด 4 คน และหลังจากใช้สกิลเสร็จแล้วจะทำการรีเลือดตัวเอง 20%ถ้าเกิดเลลี่อยู่ในสนามนั่นเองนะครับคุณจะสังเกตได้ว่าทั้งสกิลและ ulti นะครับจะให้ความสำคัญกับเลลี่มาก ก็คือถ้าหากว่ามีเลลี่อยู่ในสนามเนี่ยยูนะจะได้ heal นะครับซึ่งก็คือเราเนี่ยแทบจะขาดเลลี่ไม่ได้เลยนั่นเองนะครับผมและถ้าหากว่าเราอัพสกิลนี้ขึ้น level 5นะครับหลังจากเราใช้ ulti เสร็จเนี่ยเราจะได้ buff บวก ATK 15%เป็นเวลา 12 วินาทีนะครับซึ่งถ้าหากว่าเลลี่อยู่ในสนามเนี่ย buff ตัวนี้จะเป็น 2 เท่าก็คือจาก 15 เป็น 30%นั่นเองนะครับโอเคครับโดยภาพรวมของสกิลที่เราเห็นตอนนี้เนี่ยเราก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่าตัวละครยูนะเนี่ย ควรที่จะใส่ของเป็น cooldown นะครับเนื่องจากสกิลของเขานะครับถ้าใช้เนี่ยจะลด damage ที่ได้รับ หรือใช้และ heal เลือด หรือใช้และ buff พลังโจมตีอะไรต่างๆ นานานะครับ จึงมีความจำเป็นที่ยูนะจะต้องเล่นเป็นสาย haste หรือว่าสายลด cooldown นั่นเองนะครับ ซึ่งผมก็ขอพูดถึงของที่ใส่เลยแล้วกันนะครับ ของที่ใส่ของยูนะเนี่ยมีหลายอย่างมากเลยนะครับ แต่ผมจะขอยกอะไรที่หาง่ายแล้วก็มีประโยชน์นั่นเองนะครับผมก็คือเซต Inhibitor นะครับสำหรับเซตใหญ่นะครับก็เป็น4 cooldown แบบนี้นะครับเพื่อเอาสกิล haste นะครับรีสกิลได้เร็วขึ้นออฟรองที่ 1 จะเป็น Anti Counter Damage Resist นะครับเอามาใช้ใน PVP นั่นเอง ส่วนออฟรองที่2นะครับสำคัญมากๆก็คือ Anti Ground Damage Resist นะครับเพื่อทำให้เราลด damage ได้อย่างมากเลยนั่นเองนะครับ ซึ่งจะใช้แบบนี้ทุกอันเลยนะครับผมเหมือนกันหมดเลยนะครับ Resist Resist เหมือนกันหมดเลยนะครับ คือสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ Anti Ground Damage Resist นั่นเองนะครับ เพื่อที่เราจะได้ลด damage จากศัตรูที่ยืนภาคพื้นนะครับผมอันนี้ก็คือเซต Inhibitor ที่ผมแนะนำนะครับสำหรับรังผึ้งนะครับ ตัว Latent Ability เนี่ยผมจะแนะนำเป็น Rend Damage นะครับ หรือว่าจะเป็น Crit Damage Resist แบบนี้ก็ได้นะครับผมถ้าเผื่อหาอะไรไม่ได้แล้วนะ แต่ถ้าเพื่อนๆมีทุนนะครับผมแนะนำให้เป็นเซต Swift นะครับ เพราะว่าเซต Swift เนี่ยเราสามารถกำหนด Latent Ability นะครับผมเรียกว่ากำหนดก็ไม่ได้ เรียกว่าสุ่มดีกว่า เราสามารถสุ่ม Latent Ability ให้เป็น Skill Haste ได้นั่นเองนะครับผม Skill Haste นี้นะครับ ก็คือเราจะอัด Skill Haste ขั้นสูงสุดเลย เพื่อที่ให้ยูนะรี skill ได้ไวที่สุดนั่นเองนะครับ แถมออฟลองที่ 1 ก็สามารถกำหนดเป็น skill haste แบบนี้ได้นั่นเองนะครับ ส่วนออฟลองที่2เนี่ยเราจะเอาเป็น Anti Ground Damage Resist นะครับผมเพื่อเป็นการป้องกันนะครับ ผลที่ได้ก็คือเราจะรี skill ได้เร็วมาก ในขณะเดียวกันเราก็จะมี buff Anti Ground Damage Resist นั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเซตที่ดีมากสำหรับ Yuna Springfield นะครับคุณผู้ชมน่าจะได้ยินแล้วนะครับ ตอนนี้เด็กๆเขาเล่นกันอยู่แถวๆบ้านผมนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเสียงเข้าผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมเปิดโหมดตัดเสียงแล้วแต่มันตัดออกไม่ได้จริงๆนะครับ ขออภัยด้วยเป็นอย่างสูงนะครับ หรือว่าคุณผู้ชมจะทำเซตที่ 3 นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยผมเห็นคนที่เล่น PVP บางคนเขาใช้กันนะครับ แล้วก็ดูเก่งมากเลยนั่นเองนะครับผม มันก็คือเซตของดัน Dimension นะครับ อยู่ในฉากที่ 2 อันนี้นะครับผม มันจะต้องใช้ของนี้ในการสร้างนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างก่อนเข้าที่ Workshop โอเค ทีนี้เข้าที่ Workshop แล้วกด Relic Gear ตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆมาดูตรง Y Relic Universal ตรงนี้นะครับ มันคือเซตเขียวนั่นเองนะครับ ซึ่งเซตเขียวเนี่ย มันจะมีโบนัสเซตที่เพิ่มความแรงในการ heal นะครับ ก็คือมันจะมีอยู่เซตหนึ่งที่มันจะบอกว่า incoming healing นะครับผม ก็คือจะทำให้เราได้รับผลการ heal แรงขึ้นนั่นเองนะครับ ด้วยความที่ Yuna Springfield เนี่ยเขามีความสามารถในการ heal ตัวเองหลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Passive หรือว่า skill หรือว่า ulti นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราใส่เซตนี้เข้าไปเนี่ย มันจะทำให้การ heal นั้นแรงขึ้นนะครับ ซึ่งเซตนี้นะอาจจะเอื้อมถึงยากหน่อยเพราะว่ามันฟาร์มยากนะครับ ผมเองก็ยังเล่นอันนี้ไม่ผ่านเลยนะครับ ไม่ได้มานั่งวิจัยสักทีไม่มีเวลาทำเลย ทีนี้ถามว่าเอ้าพี่ถ้างั้นเล่นยูนะเซตเมดได้ไหมเซตเมด cooldown นะครับโอเค พวกเซตเมด cooldown พวกนี้นะครับ สามารถที่จะเล่นได้ไหม ผมบอกเลยว่าสามารถที่จะเล่นได้นะครับ แต่ข้อแลกเปลี่ยนก็คือยูนะคุณจะบางมาก ๆ เลยนั่นเองนะครับ ก็คือเราสามารถที่วน skill ได้เร็วก็จริง แต่ว่าถ้าหากว่าโดน snipe ยิงเนี่ย เราจะบางมากเลยนั่นเองนะครับนั้นก็ต้องชั่งน้ำหนักกันเอาเองนะครับ ว่าอยากจะบางแต่ว่า skill รีไวหรือเปล่านะครับ ซึ่งถามความเห็นของผมเนี่ยผมก็ไม่ค่อยที่จะแนะนำแบบนี้สักเท่าไหร่นะครับ ผมรู้สึกว่าใส่ tank cooldown อัตราการรอดชีวิตมันดีกว่า แล้วเราก็ใช้ damage จากการ burn ศัตรูไปนั่นเองนะครับ สำหรับตัวละครยูนะนะครับก็มาพร้อมกับการอัปเดต reactor ด้วยนะครับซึ่ง reactor ของน้องเนี่ยจะทำให้การเผาของเธอนะครับจากเดิมที่แรง 2% จะเปลี่ยนเป็น 3% แทนนั่นเองนะครับแต่ก็มีเงื่อนไขนิดนึงนะครับก็คือถ้าศัตรูยืนอยู่คนเดียวในวงเนี่ยเขาจะโดนเผา 3% แต่ถ้ามีศัตรู2คน3คน4คนนะครับก็จะหารเฉลี่ยไปนั่นเองนะครับผมแนะนำว่าไม่ต้องไปจำนะครับว่า1คน2คน3คนมันคิดยังไงนะครับปล่อยมันไปเลยไม่ต้องไปสนใจนะครับเอาเป็นว่าให้คุณอัพไว้เลยนะครับผม reactor ตัวนี้เนี่ยยังไงก็มีประโยชน์แน่นอนนั่นเองนะครับใช้เผาเลือดศัตรูแรงขึ้นนะครับสรุปภาพรวมของตัวละครกันนะครับว่าทำไมของมันต้องมีนะครับตัวละครนี้แน่นอนนะครับว่า mechanic ในการ burn เลือดของน้องเนี่ยมันเป็นอะไรที่ดีมากเลยนั่นเองนะครับตัวละครที่สามารถ burn เลือดศัตรูได้อีกคนนึงก็คือเจคนั่นเองนะครับที่เขาจะเปิดวงไฟฟ้านะครับก็สามารถที่จะใช้ burn เลือดได้แต่อาจจะไม่แรงเท่ากับยูนะนะครับยกเว้นว่าเจคเขา burn จักรกลนะครับอันนั้นแรงเท่ายูนะเลยซึ่งถ้าหากว่าไปเล่นใน PVP นะครับยูนะเนี่ยจะเป็นตัวละครที่สามารถละลายแทงได้เร็วมากแต่ว่าอาจจะต้องเอาตัวละครยูนะไปหลบอยู่หลังแทงนะครับอย่างเช่นให้เราแทงนำไปคนหนึ่งแล้วก็เอายูนะเดินตามไปนะครับวงของยูนะเนี่ยไกลพอที่จะเผาตัวแนวหน้าของศัตรูให้ตายได้เลยนั่นเองนะครับผมและการเผาของยูนะอย่างที่บอกว่าเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดนะครับนั่นหมายความว่าไม่ว่าศัตรูจะเลือดเยอะแค่ไหนนะครับปล่อยให้ยูนะได้ลอยนวลในสนามเนี่ยเขาก็จะโดนเผาตายในที่สุดนั่นเองนะครับผมแถมยูนะนะครับก็มาพร้อมกับ skill และ buff มากมายนะครับผมคือ buff ของยูนะเนี่ย buff damage reduction buff เพิ่ม ATK heal ตัวเองนะครับเรียกได้ว่าเป็นอะไรที่ครบเครื่องสุดๆตัวหนึ่งเลยนั่นเองนะครับและในมุมของผู้เล่นใหม่นะครับถ้าคุณผู้ชมเปิดตัวละครนี้ไว้ตั้งแต่ต้นเกมนะครับบอกได้เลยว่าชีวิตคุณจะสบายมากๆนะครับเพราะยูนะจะแบกคุณได้ทุกคอนเทนต์นะครับผม PVP ก็เก่งลง PVE ก็เก่งนะครับแต่ว่าอาจจะเอาไปลงบอสไม่ได้นะครับผมเพราะว่าอย่างที่บอกนะว่าความสามารถในการเผาเนี่ยมันเผาบอสไม่ได้นะครับเผาได้แค่บอสบางตัวเท่านั้น มาพูดถึงข้อเสียใหญ่ของยูนะกันบ้างครับแน่นอนนะครับว่าตัวละคร Striker เนี่ยแพ้ทาง sniper อย่างแน่นอนเขาจะโดน sniper ยิงแรงมากนะครับโดยเฉพาะถ้าศัตรูมีมอร์เดตหรือว่ามอร์กาน่านะครับที่สามารถยิงทะลุเข้ามาหา Striker ได้เนี่ยจะทำให้ยูนะไม่มีที่ยืนในสังคมเลยนั่นเองนะครับเป็นตัวละครที่เก่งก็จริงโหดก็จริงนะครับแต่ก็อย่างที่บอกนะว่าถ้าเจอ sniper โหดๆเนี่ย ก็จะไม่ไหวนะครับผมเพราะว่าแพ้ทางอย่างหนักเป็นข้อเสียอย่างร้ายแรงของ Yuna Springfield เพียงอย่างเดียวเลยนะครับก็คือ sniper นั่นเองแต่จะบอกว่าเป็นข้อเสียร้ายแรงของยูนะคนเดียวก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วตัวละคร Striker เขาก็แพ้ทาง snipe กันทุกคนนั่นแหละนะนอกเหนือจากนี้ก็แทบจะไม่มีข้อเสียอะไรแล้วนะครับสำหรับ Yuna Springfield ก็เป็นตัวละครที่น่าเปิดมากๆยิ่งถ้าหากว่าเป็นผู้เล่นใหม่นะครับผมแนะนำให้เปิดไว้เลยนะครับและคุณจะเล่นเกมนี้ได้สนุกขึ้นเยอะเลยนะครับโอเคครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าหากว่าผิดพลาดหรือว่าตกข้อมูลเรื่องอะไรไปก็ต้องขออภัยล่วงหน้าด้วยนะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเวลาเห็นยอดไลค์เยอะๆแล้วเนี่ยมันเป็นกำลังใจที่ดีมากที่ทำให้ผมอยากทำคลิปออกไปออกมาไวๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่กดไลค์ไว้แล้วก็ขอบคุณมากเลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ